แป้งชมจะมาเสริมสวยนั่นเอง ปากหนูมันเหมือนคนที่แบบปากคว่ำปากแบบไม่ยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้หน้าหนูดูดุ โอ้โหน้ำตาไหลแบบ
เจ็บเหรอ
เจ็บทนได้ ได้เหอะแกไม่ใช่ได้อยู่ได้เลยได้เลยทาปากอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกมันทาง่ายค่ะมันแบบเข้าร่องเต็มปากจะบอกว่าทำไมมันถึงไม่จืดมันถึงไม่บวมมันถึงไม่ตุยเลย วันนี้ pangchom จะมาทำอะไร แป้งชมจะมาเสริมสวยนั่นเองตอนนี้นะคะแป้งอยู่ที่ Luxury Clinic นะคะอยากรู้ว่าวันนี้แป้งจะมาทำอะไรนะคะรอติดตามเลยไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแป้งก็จะมาปรึกษาคุณหมอนะคะว่าคุณหมอจะมีเทคนิคยังไงแล้วก็จะฉีดปากให้แป้งยังไงนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคือหนูอ่ะจะมาฉีดฟิลเลอร์ปากแล้วคือตอนนี้หนูมีปัญหาคือปากหนูไม่ได้รูปทรงปากหนูมันเหมือนคนที่แบบปากคว่ำปากแบบไม่ยิ้มตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันทำให้หน้าหนูดูดุอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยอยากให้ปากหนูเป็นรูปทรงมากขึ้น
ก็คือจริงๆปากของคุณแป้งอะค่ะเป็นคนที่มีเนื้อปากระดับหนึ่งอยู่แล้วไม่ได้ปากบางเกินไปแต่ว่าถ้าต้องการทำให้เป็นรูปทรงมากขึ้นเราก็จะเน้นตรงฉีดตรงบริเวณขอบปากให้ชัดขึ้นร่วมกับตัวนี้มันจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นจะไม่แห้งเวลาทาลิปสติกเนี่ยก็จะแบบไม่ค่อยตกร่องแล้วก็จริงๆของเรามีเทคนิคที่จะทำให้ฉีดแล้วรู้สึกมุมปากดูยิ้มขึ้น
อย่างหนูต้องใช้กี่ซีซีอะคะ
ขั้นต่ำเนี่ย1 cc ก่อน
ปากหนูมีกระจับได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็เติมปากกระจับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอขอบคุณค่ะ จะบอกก่อนเลยว่าปากแป้งเนี่ยมันไม่ได้รูปทรงเนอะก็คือแบบทรงปากไม่สวยก็เลยได้ reference นะคะมาจากคุณดิวอริสรานั่นเองที่เขามีปากแบบจึ๋งมากแล้วก็แบบอวบอิ่มแบบสุดๆไปเลยก็อย่างที่บอกว่าถ้าทุกคนเห็นปากแป้งเนี่ยคือปากแป้งอ่ะมันจะไม่ค่อยได้รูปเนอะก็เลยทำให้แป้งรู้สึกว่าถ้าฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันจะสามารถที่จะมาเติมเต็มทำให้ปากแป้งดูอวบอิ่มขึ้นได้นะคะก็รอดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ แปะยาชานะคะ โอ้โหน้ำตาไหลแบบ
เจ็บเหรอ
เจ็บทนได้ โอเคค่ะตอนนี้แป้งก็ฉีดปากเสร็จแล้วนะคะแอนนาเปลี่ยนไปใช่ไหมเหมือนเพิ่งต่อยปากแป้งฉีดไปทั้งหมด2 cc นะคะแต่ว่ามันต้องรอให้หายบวมก่อนนะไม่ใช่แบบโอ้ฉีดปั๊บได้ปุ๊บสวรรค์สร้างเนาะไม่ Photoshop วันนี้คือฉีดแล้วก็เดี๋ยวแป้งจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าบวมแบบไหนบ้างมีช้ำหรือเปล่าเดี๋ยวกี่วันกี่วันกี่วันเดี๋ยวแป้งจะขึ้นให้ดูนะคะ แล้วเราก็แวะมากินฮาจิบังกันนะคะ ดูการดูดน้ำคือดูดตรงๆเนี้ย ดูดไม่ได้ต้องดูดข้างๆเดียว แล้วเมื่อกี้ฉีดฟิลเลอร์เพิ่มที่ใต้ตาด้วยนะคะ มันก็จะแบบ มันจะตื้นขึ้นนิดนึง เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าวันต่อไปจะเป็นไง แป้งจะมาอัปเดตให้ดูค่ะ นี่นะคะ ปากแป้งนะคะ ใกล้ๆ นี่ ได้เหอะแก ไม่ใช่ได้อยู่ได้เลย ได้เลย ถึงจะไม่เหมือนดิว ก็ยังคือ pangchom นะคะ โอเคค่ะ ก็ผ่านไป 14 วันแล้วนะคะกับการฉีดปากของแป้งนะคะ คือจะบอกว่าแป้งอะฉีดมาประมาณ2 ซีซีนะคะ ทุกคน อาจจะแบบทำไมทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมมันไม่จืดมันไม่แบบตุงตุงแบบตุยตุยเลยทำไมแบบไม่เหมือนดิวเลยอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าแบบแป้งพอใจไหมกับปากที่แป้งไปฉีดมา ค่อนข้างที่จะพอใจมากเลย เพราะว่าคือปกติอะถ้าทุกคนเห็นอะคือปากแป้งมันจะแบบเป็นคนปากไม่เท่ากันอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็คือแบบรูปทรงปากคือไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแป้งไปฉีดมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำให้แป้งอะมั่นใจมากขึ้นกับการที่แบบเวลาแป้งแต่งหน้าเพราะแบบทาปากอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกมันทาง่ายค่ะ มันแบบเข้าร่องเต็มปากเหมือนปากเรามันแบบไปเติมตามจุดที่มันแบบตกร่องไปอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบทาปากแล้วมันเต็มมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวแป้งจะขึ้นให้ดูนะคะว่าวันแรกที่ฉีดมาเลยเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ วันแรกที่แป้งฉีดมาอาจจะมีการช้ำบ้างนิดหน่อยนะคะ ตามข้างปาก แล้วจะมีการบวมมันยังบวมอยู่มันยังบวมเลยแหละแป้งเป็นคนบวมง่ายนะคะ แล้วก็ตัดมาที่ 3 วันนะคะ ก็ยังมีช้ำอยู่นะคะ แล้วก็เป็นภาพ 7 วันค่ะ ก็จะเป็นตามนี้ก็คือน้องค่อนข้างเข้าแบบเข้ารูปเข้าทรงแล้ว แล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะคือตามที่หมอบอกเนี่ยคือ 14 วันนะคะ ในการที่แบบปากจะเข้ารูปเข้าทรงอะไรเงี้ยแป้งค่อนข้างที่จะแบบพอใจมากกับปากทรงนี้นะคะ ก็แบบถ้าน้องแบบลดลงแล้วอะไรเงี้ยก็จะเดี๋ยวไปเติมใหม่นะคะ เพราะว่าแบบก็อยากให้มันตุยกว่านี้นิดนึง แต่ว่าตอนนี้คือแบบจะบอกว่าทำไมมันถึงไม่จืดมันถึงไม่บวม มันถึงไม่ตุยเลย มันอยู่ที่การรักษาของคนด้วยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนจะมีการแบบดูแลรักษาไม่เหมือนกัน ซึ่งแป้งอะบอกแล้วว่าแป้งเป็นคนชอบกินของร้อนนะคะ ก็คือฟิลเลอร์เนี่ยมันถ้ามันถูกของร้อนมากๆเนี่ยมันจะสลายไปไวนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามแป้งมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่แป้งฉีดเลยนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ แป้งฉีดที่ Luxury Clinic นะคะ หมอแอลน่ารักมาก มือเบามากจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วแป้งก็จะเป็นลูกค้าที่ดีที่น่ารักต่อไปนะคะ ถูกใจมากเลยค่ะคลินิกนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ โอเค ถ้าอยากเห็นแป้งทำอะไรไปเสริมสวยที่ไหนทำอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้แป้งด้วยนะคะ วันนี้แป้งขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า